สวัสดีค่ะ คิดถึงลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เหมียวกำลังปรับปรุงสถานที่ก็เลยวุ่นๆนะคะ คลิปก็จะห่างๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสินค้ายังขายแล้วก็จะส่งกันเหมือนเดิม ยิ่งช่วงนี้เลยชุดพ่นยาประกอบแบบนี้ขายดีมากๆ ใครที่หาชุดพ่นยาประกอบอยู่นะคะ เหมียวมีพร้อมจำหน่าย มีทั้ง 6 หุนแล้วก็ 1 นิ้วนะคะ อัตราการพ่นจะสูงอยู่ที่ประมาณ 8-15 เมตร แล้วก็ลากสายได้ยาวถึง 200 เมตรนะคะ ก็ใครขี้เกียจประกอบนะคะ เหมียวประกอบส่งลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ มีสายดูดสายน้ำกลับ หัวกรองแล้วก็โอลิงไปให้ด้วยพร้อมใช้งานเลย เสร็จแล้วแล้วก็มาแพ็คนะคะ ประกอบเสร็จแล้ว แพ็คใช้โฟมรองทั้งตัวปั๊มแล้วก็เครื่องใช้ลังครอบอีกหนึ่งทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันการขนส่งการโยนหรือการกระแทก ถึงมือลูกค้าจะได้ปลอดภัยจะได้ไม่เสียหายนะคะ ลังครอบตัวเครื่อง เสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่ลังใหญ่นะคะ ลังใหญ่ตัวนี้เหมียวออกแบบสั่งบริษัททำมาเพื่อใส่ชุดพ่นยาประกอบสำเร็จแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจะได้ถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยนะคะ ใส่สายดูด ใส่สายน้ำกลับลงไป ใส่อุปกรณ์ใส่อะไรลงไปนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้ามันเปิดกล่องไปแล้วเจอเสียหายจากขนส่งนะคะ แตกหัก หรือแม้กระทั่งจากโรงงานก็ตามนะคะ เหมียวเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะคะ เพราะว่าเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปทำไมนะคะ เหมียวเคลมทุกชิ้นนะคะ สินค้าทุกชิ้นเลย ตัดไม้ตัดหญ้าสูบน้ำนะคะ พ่นยานะคะ เดี๋ยวรับประกันทุกชิ้นค่ะ ใครสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้เลย ยังจัดส่งกันเหมือนเดิมนะคะ ชุดนี้เหมาะกับลูกค้าที่มีสายฉีดกับก้านฉีดไว้แล้วนะคะ ก็ต้องการแค่เฉพาะตัวชุดก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลย หรือใครจะต้องการสายพ่นยาเพิ่ม ก้านฉีดเพิ่ม ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สายฉีดก็จะมี 20 เมตร 50 เมตร 100 เมตร มีพร้อมจัดส่งนะคะ พันเทปกาวเข้าไปนะคะ ส่งถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทางร้านเซฟนะคะ แล้วก็อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือแปะใบปะหน้า ชื่อที่อยู่เบอร์โทรลูกค้าผู้รับนั่นเอง เรียบร้อยนะคะ พร้อมจะส่งให้ลูกค้าแล้ว สวัสดีค่ะ